ค่ะมาตามตัวเลขของลูกสาวอาจารย์เวียงนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ คุณแม่สมบูรณ์แล้วก็อาจารย์เวียงนะคะก็ได้เล่าให้ฟังว่าลูกสาวนะคะจุดธูปนะคะ เข้ามาหนึ่งงวดนะคะติดหนึ่งงวดแล้วนะคะงวดนี้งวดที่สองนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็มาตามให้ท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะสำหรับ จุดขอศาลปู่ตานะคะแม่นๆนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวไป ดูตัวเลขของน้องนะคะว่าจุดได้ตัวไหนนะคะในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดไหนนะคะ
สามตัวเลย012จำได้ไหม
012
012อ่ะสามตัว
งวด012
ใช่สามตัวเลย
เขาให้ ที่ศาลปู่ตา
ใช่ใช่
วัดอะไรนะ
ก็นี่ไงบ้านหนูแล้ว
เอาที่บ้าน
ที่บ้านหนู
อืม
012แต่ของพ่อ201 201กลับกันไงใช่แหละ
สามตัวตรงๆเลย
แต่ สามตัวตรงๆเลยแต่งวดที่แล้วหนูจุดได้649ไงแต่มาออก594
งวดที่ผ่านมา
ใช่
จ้ะ
แต่หนูขอแกไงเพราะว่าหนูลำบากหนูจะปฏิบัติ ปู่ตาทุกวันพระทุกศีลวันพระเลยหนูจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขาเลี้ยงผลไม้รากไม้ที่หนูทำเนี่ยแล้วก็เอาไปถวายให้แกได้รับประทานเนาะ
อืม ค่ะ
ค่ะได้เสวยเขาก็ช่วยหนุนนำหนู หนุนหลังหนูหนูก็ให้ใจครอบครัวหนูมีความสุขหนูก็ภูมิใจแล้วหนูไม่ได้หวังโชคลาภอะไรเนาะ
อืม ค่ะ จ้ะ
คือแบบเขาก็สงสารหนูมันเขาเห็นท้องงอกงอกอดหลับอดนอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็
อืม
วันนี้หนูก็จุดขอแกเหมือนกัน
ได้แล้วเหมือนกัน
ขอแกได้แล้วก็ได้เลขที่ให้พี่ดูเมื่อกี้นั่นแหละ
จุดแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
เลขอะไรเนาะที่ได้ดู
อ๋อจุดให้ได้แล้ว
513
จุดขอที่อะไรนะ
5 ปู
ปู่ตา
ปู่ตาปู่ศรีตาปู่ศรี
ตาปูสี
ตาปู่ศรีอยู่ที่ไหนเนาะอยู่บนบ้านบ่
ปู่ศรี ศาลเจ้าปู่ศรีอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ
อยู่ไหนกัน
อ๋อที่บ้านนี้
ใช่ค่ะ
ข้างในหรือข้างบน
ก็ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านอ๋อ
ค่ะค่ะ
อืม
ในหมู่บ้าน
ก็บอกต่อแบบแต่หนูแบบงวดนั้นหนูก็บอกลูกค้าเหมือนกันที่เขามานั่งกินข้าวเขาก็ถูกคนละ20
จ้ะ
30อย่างเงี้ยเนาะเขาก็ได้เขาก็วันนี้เขาก็ถามแต่หนูไม่ได้จุดทุกงวดหรอกพี่ว่าหนูจะจุดแต่
ค่ะ จ้ะ
ขึ้น15ค่ำอย่างเงี้ย
ขึ้น15ค่ำ
ใช่ขึ้น15 ค่ำเพราะว่างวดที่แล้วก็8ค่ำหรือขึ้น15ค่ำนี่แหละ
อืม
แต่ หนูไม่ได้จุดทุกงวดไงเพราะว่า
ค่ะ
แบบจะเป็นการรบกวนแกอะไรนี่เนาะหนูก็เกรงใจเพราะว่าเขาเป็นภูมิบ้านภูมิเมืองคุ้มครองหมู่บ้านเรา
อืม ค่ะ
ค่ะหนูก็คิดแบบนี้
ค่ะ
ที่แรกฝันไหมก่อนที่จะจุดนี่ฝันมีอะไรไหมหรือว่าอะไรทำให้ไปจุด
แต่เขาก็ เขามันไม่เขาเหมือนแบบเขาไม่ให้ฝันแล้วนะถ้าหนูได้เลขแล้วเขาก็ไม่ให้ฝันอะไรเขาเหมือนกับว่า เหมือนกับเขาไม่ให้สะดุดไปทางไหนใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เลขเขาจะให้ออกอยู่แล้วเขาไม่ให้ฝันเห็นเลขนั้นเลขนี้เลยนะ
อืม อืม
หนูคิดว่าแบบนั้นนะเพราะว่าหนูไม่ฝันเห็นเลขอะไรเลย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วตัวที่หนูจุดเนี่ยก่อนนั้นหนูได้แล้วตัวนี้แต่หนูไม่ได้เล่าให้ใครฟังไง
ค่ะ
13หนูก็ได้แล้วทีนี้มาจุดเมื่อเช้าอุ้ยเลขตรงกันเลยก็เลย แต่จะแม่นมากเลยนะ จะให้แบบถ้า อย่าง649ใช่ไหมพี่มันออก594ที่ดูอ่ะมันสะดุดแต้มเดียว
ค่ะ ค่ะแต้มเดียวเองเนาะ
แต้มเดียวอ๋อ
ข้างบนแต้มเดียวเอง งวดนี้ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อเช้าก็ได้ 413กับ613
อืม
513ไม่มีเขาบอกเลขดัง
ไม่มี อืม
เขาบอกเลขดังเขาบอกเลขนี้13ศพอะไรที่ว่าตายน่ะ
อ๋
ค่ะ
ใช่ใช่ลอตเตอรี่ดังมากเลย
อ
เออ
ค่ะ
ค่ะตัวเลขที่เขียนให้ก็ให้แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้า จ้าให้แล้วเผื่อได้โชคได้ลาภกันเนาะพี่เนาะ
อืม จ้า
บางทีพี่มาอาจได้โชคลาภใครจะไปรู้เนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ปู่ตาอาจจะสงสารยังไงเนาะดลจิตดลใจให้มาจริงๆนะเพราะว่า
แบ่งปัน ค่ะ
อืม
งวดที่ออก012อ่ะพี่ไปออกทางไม่ใช่ว่าทางหมู่บ้านนะเป็นคุ้มแล้วทีนี้เขาก็เห็นตัวเลขนี้แล้วชัดด้วยไง
ศูนย์
กว่าจะออกใช่ไหมเพราะว่ามัน เหลืออีกตั้ง10 กว่าวันใช่ไหมกว่าหวยจะออกที่เขาก็ลืมบางคนเขาก็รู้แหละแต่เขาลืมไง แต่พวกหนูไม่ลืมหนูก็ซื้อกับป้าก็ถูกหนูก็ถูกได้อยู่ประมาณ10,000
อืม
กว่าบาท
อืม
ถูกหมื่นกว่าบาทอ๋อ
อืม ถูก2 ตัว50 บาทเอง3 ตัวก็20 บาทคูณ20แค่นั้นหนูไม่ได้เล่นเยอะ
ค่ะ จ้ะ
แต่ก่อนลำบากก็เลยไปขอท่าน
เออหนูไม่หนูไปจุดเอาข้าวแบบไปถวายท่านอะไรเงี้ยทุกวันพระหนูจะทำปฏิบัติท่านแกทุกวันพระแบบเนี้ยหนูก็จะขอพรขอพรแกด้วยไงพี่
ค่ะ
ขอพรแกแบบเออลูกหลานลำบากเหลือเกินเนาะชีวิต บ้านเช่าไอ้บ้านหลังบ้านก็เล็กๆฝนตกมาก็น้ำท่วมเออ
ท่วมค่ะ
แล้วตื่นตี 3ตี 4เงี้ยมาทำกับข้าวขายงอกงอกแกสงสารมั้ง
อ๋
อืม
แกก็เลยแบบเหมือนดลจิตดลใจช่วยอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
ขัดเหมือนได้แก้ขัดแก้จนไม่ใช่ว่าได้โละหนี้โละสินหรอกพี่แก้ขัดแก้จนไปวันๆเนาะ
ค่ะ
ใช่หนูก็เออภูมิใจแล้ว หวยที่เขาแบบให้ตัวจุดจะแม่นมากเลยนะ
อืม
แม่นมากแบบมันตัวเดียวเลยถึงถ้ามันก็กลับอย่าง49ก็กลับเป็น94เหมือนงวดที่แล้ว
จ้ะ ค่ะ
เออใช่
อันนี้คือตัวเลขที่จุดได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
513 ใช่
513
513โอ
ใช่ 513
อ๋อ้จุดได้มาอย่างนี้เลยเนาะเขียนให้แบบนี้เลยนะคะ
ได้แบบมาอย่างนี้เลยแบบมาอย่างนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ 513
ตัวนี้เลย
เข้ามากี่งวดติดแล้วคะ
ก็ เพิ่งจุดได้งวดนั้นนี่แหละงวดที่
สองงวดแล้ว
อ๋อ
ผ่านมาเข้าได้เข้าสองงวดนี้แต่ไม่รู้งวดนี้จะเข้าหรือเปล่า
อันนี้งวดที่สามใช่ไหมฮะ
ที่สอง
ที่สอง
ที่สองอ๋อ
<laughs> ไม่งวดนั้นจุดที่ว่า
งวดนั้นจุดที่บ้าน
ไม่งวดนั้นแบบจุดแบบ ทางหมู่บ้านนี่แหละที่เขาออกปูตาใช่จุดด้วยกัน
โอ้จุดด้วยกันอ๋อ ก็เข้า
อืม
ที่ว่า 012อ่ะ3
เหมือนกัน
ตัวเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ส
แต่
สาม
อันนี้
งวดนี้ได้ตัวนี้
ค่ะอันนี้งวดวันที่ 16เนาะ16สิงหา
ได้ตัวนี้ตัวเดียว ค่ะ เพื่อเขาจะให้ค่ะ
65 ได้513ถ้าชอบเนาะสองตัวก็ตัดเล่นเอาไม่เรียกไม่เยอะเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ใช่ 1331
ค่ะ5115เนาะ
เออ 5115
ตัวเลขไม่เยอะแล้วก็ 5335ก็ออกไปแล้วเนาะ 3553
ตัวเลขไม่เยอะ ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่แน่ออกอีก
ไม่
อีก
ก็ได้เนาะ
แน่ค่ะค่ะ
ก็ได้
จ้ะ
อ่ะก็
ก็ตัวเลขของ คุณน้องเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่เยอะนะคะ
เขาไม่เยอะลูกอาจารย์พี่
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
ก็
ก็
มีอะไรก็
ให้โชคให้ลาภกันเนาะเผื่อถูกได้แก้ขัดแก้จนแกเนาะ
ค่ะแล้ว ลูกค้าที่มานั่งกินข้าวก็ได้บอก
ได้บอกก็ถามก็ใช่ไม่งวดที่ผ่านมานะได้ถามได้บอกแก
ตัวเลขกับเขาด้วย ค่ะนั่นแหละ
ได้บอกแกอยู่ว่า
อืม
ได้จุดว่าเลขชัดนะตัวนี้เขาก็ซื้อให้หน่อยซื้อบ่าย 3แล้วนะหวยจะออกแล้ว
อ๋อ
ก็ทันอยู่เจ้าหนึ่งเขาทันเนาะก็เขาก็ดีใจ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
โอ้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ลูกค้ามา
โอ้ลูกค้ามาอาจ้
ลูกค้ามาเนาะ
จ้ะแค่นี้เนาะ
าจ้า
ขอจ้า
พี่เนาะ
สาธุจ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากจ้า
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือ ลูกสาวนะคะลูกสาวของแม่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ลูกสาวของอาจารย์เวียงนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ เปิดร้านขายของเล็กๆนะคะขายกับข้าวนะคะท่านผู้ชมก็อย่างที่คุณน้องบอกนะคะว่าลำบากนะคะ ลำบากมากนะคะต้องทำงานตื่นตั้งแต่เช้าตี 4นะคะทำงานงกๆๆเหมือนน้องว่านะคะท่านผู้ชม ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะก็ จุดธูปขอศาลปู่ตานะคะท่านผู้ชมท่านอาจจะสงสารนะคะคุณน้องก็ได้บอกแบบนี้นะคะท่านอาจจะสงสารนะคะก็ไม่ได้จุดทุกงวดนะคะท่านผู้ชม ก็เลยมาจุดของวดแรกก็เข้านะคะงวดที่2นะคะก็ได้มา513นะคะ ค่ะก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับ ตัวเลขนะคะที่แอดมินีไปตามทุกที่นะคะก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะ อย่าน้องก็ ตัวเล็กๆนะคะท่านผู้ชมลำบากนะคะ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะคะ ก็ท่านอาจจะ สงสารแล้วก็ให้โชคนะคะแล้วก็ได้โชคมาได้ตัวเลขมาก็ ไม่ได้กักตัวเลขไว้นะคะก็บอก ลูกค้านะคะที่ได้มารับประทานอาหารนะคะ ก็ถูกกันทั่วหน้าเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ทั้งลูกสาวอาจารย์เวียงนะคะแล้วก็อาจารย์เวียงนะคะก็ตัวเลขนะคะก็ให้มาไม่มีการกักไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะก็ ตัวเลขก็3ตัวนะคะเป็นตัวเลขที่สวยนะคะ ส่วนตัวเลขนะคะก็ผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะคะท่านผู้ชมเนาะก็ถ้าไม่เข้าก็อย่าด่ากันนะคะเนาะค่ะแอดมีก็เดินทางมาก็ไกลนะคะ ไกลมากเลยนะคะหลงทางด้วยนะคะเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ
ฉลองอยู่2 คืน แล้วแม่แล้ว
ตามหาตัวเลขนะคะตามหาตัวเด็ดๆนะคะ ให้กับ FC แฟนช่องนะคะได้รับชมนะคะ แล้วก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะส่วน ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชมเนาะไม่มีการ บังคับกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ให้ ดูแล้วก็เอาตามที่ท่านผู้ชมชอบนะคะชอบตัวไหนก็เล่นไปนะคะเนาะ ค่ะก็ เล่นก็อย่าเล่นเยอะนะคะท่านผู้ชมเนาะ เล่นพอหอมปากหอมคอพอนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินีก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านนะคะที่รับชม มีโชคมีลาภกันทั่วหน้าเลยนะคะเนาะ มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเนาะ ค่ะก็ขอให้ตัวเลขนี้นะคะ ดลบันดาลให้ FC แฟนช่องนะคะที่รับชมนะคะ ขอให้ถูกขอให้เข้าอีกนะคะแอดมินีก็จะได้ตามให้ท่านผู้ชมใหม่นะคะ ในงวดต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ